ก็เข้า
มาพร้อมกัน
ใจขอเสียงดังๆหน่อยเร็วไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉันไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้กันใจ ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป อย่าได้สนกับความรู้สึกของฉันอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อย่าทนอย่าฝืนใจ เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน
เอาฝั่งขวาว่าไงครับ
ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผล แค่มองตากันก็รู้กันใจ ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาและจบกันไป จากนี้ถ้าเธอมีคนใหม่บอกฉันเพียงแค่เดียวได้ไหม แค่บอกให้ชัดเจน
สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ ฮัลโหล โอ้โห โรงเรียนนี้สาวๆทั้งนั้น
ใช่
สวัสดีน้องๆนะครับโรงเรียนสตรีราชินีสุดด้วยนะฮะ
ขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ดีมาก
โอ้โห เรียกได้ว่าเสียงไมค์สู้ไม่ได้เลยนะอ่า
เออ
รู้รู้จักเพลงเมื่อกี้ไหม ชื่อเพลงว่า
เยี่ยม
เนี่ยแน่นอนจริงๆ
เยี่ยมมาก อ่ะเดี๋ยวพี่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการคนละที
ครับอ่ะเบนซ์บอกเลยเบนซ์ชื่ออะไร
อ่าโอเค
อ่ะ
สวัสดีพี่ชื่อเบนซ์ครับ อ่ะ
อ่ะครับสวัสดีครับพี่ชื่อมาริวครับ
อ่า
โอ้โห
พวกพี่ทั้งสองคนเนี่ย
ครับผม
มีซิงเกิลคู่กันชื่อว่าไม่ใช่เพราะใคร
ใช่
นะครับก็ ไปติดตามได้นะฮะใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบอกหักไหมมีใครอกหักบ้างไหม อ่ะน้อง
ไหนใครใครยังโสดขอดูมือหน่อยเร็ว เต็มโรงเรียนเลย
เดี๋ยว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 
อะ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อกี้ไอ้คนอกหักยกมือ
ว่า อ่ะ
พอบอกยังโสดก็ยกมือเป็นคนโลภนะเราเนี่ยเออ
ยกเหมือนกันอ่า อ่า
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 อันไหนวันนี้มีชั้นอะไรมาบ้างมหนึ่งมีไหม เออมสองมสอง
โอ้โห
มสามนะมสาม สี่สี่ อ่าห้าหก
เดี๋ยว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 ฉันฉัน
เออ
ฉันรักเธอ
โอ้โห นี่
อะไรบ้าง
น้องครับพี่บอกไว้เลยนะคนอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจเลยเป็นคนพูดปากหวานมากพูดกับทุกคนเข้าใจไหม
รู้ได้ไงปากหวานลองแล้วเหรอ ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
บอกตรงนะจุดจุดนี้
อ่ะ
ไม่ต้องลองก็รู้ว่าหวานแค่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรามาร้องเพลงเออลืมหรือเปล่า
อ๋อ ลืมไปแล้วว่ามาร้องเพลง
มาร้องเพลงอ่า
<laughs> เอาวันนี้ก็ดีใจมากนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับ
ใช่
Gift Angel
ใช่ครับก็เดี๋ยวถามน้องๆก่อนว่ามีใครเคยดู
นะ
เอ เอฟ บ้างไหมครับผม อ๋อนี่เคยเคยดูรุ่นของพวกพี่ไหมสิบสอง ดูดู อับอายไปถึงน้องๆเขาเลยนะฮะมาถึงในบ้าน
<laughs> วันนี้เรามาเขาเรียกว่าเรามา เนื่องในโครงการนี้ฮะใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่ารักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่าก็ฝากน้องๆแล้วกันเนาะให้แบบใช้พลังงานกันแบบ
อ่า
ประหยัดนะครับผมรู้คุณค่า
อ่า ใช่ก็จะแบบอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าใครแบตหมดก็เปลี่ยนจากเสียบปลั๊กเนี่ยเป็น power bank แทนนะ
ใช่ใครใช้โทรศัพท์สองเครื่องเอาไว้หนีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนมาเป็นเครื่องเดียวพอ
อ่า
นะฮะสับรางไป เพราะว่ามาริวก็ใช้เครื่องเดียวสับรางได้ทันนะฮะ
เนี่ย ผมไม่ง่ายแบบทั่วถึง
อ๋อ
โอเคไหม
น้องคงเห็นแล้วสินะ อ่ะเดี๋ยว
อ่าร้องเพลง
มีเพลงต่อไปนะฮะที่จะมามอบให้น้องๆพี่เชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอน
ครับผม ใช่
แต่ว่าพี่ได้มาริวเป็นคนร้องคนเดียวพี่จะขอตัวไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวพบกัน เพลงต่อไปของพี่
ได้เลยครับผม